กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Zhevass อีกแล้วนะครับวันนี้เรามา เล่นเกมต่อกันดีกว่า Astebreed นะครับ Chapter 2 นั่นเองหลังจากที่เราค้างเอาไว้ รู้สึกว่าจะค้างไว้นานพอสมควร <laughs> 2-3 วัน โกมาแล้ว Chapter 2 Accurate อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทันไม่เป็นไรครับไม่ต้องอ่าน <laughs>
機関が襲われてる。
พูดตามตรงนะครับผมอ่านไอ้ที่มันคุยกันข้างล่างไม่ทันว่ะใครอ่านทันอ่านให้ฟังหน่อย <laughs> เฮือ แจม
久しぶりね。
อ้าว โผล่มาเจอบอสเลย
何をしているの？
บอสเปล่าวะ
そんなの分かってる。私は人類の敵になった。もう地球へは帰らない。
ไม่พูดอีกแล้วนะครับว่า
君がティオの双子の姉か。
<laughs> อุ๊ยอูโอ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 
何このブサイク。
そばを選べよ。傷つくだろ。
ครับเรื่องฟันผมถนัดครับ
一人で何もできないのね。私は違う。私は一人で何だろう。
<laughs> เฮือ นี่ ล็อกออนแบบเต็มเนี่ย
してあげる。
โอเตซัง <laughs> อ้าวไม่ใช่บอสหรอกเหรอ
待ちなさい。今は艦隊の護衛。
何言ってんだ。ティオはエストを取り返しに来たんだろ。
เต็มจอเลยเว้ย
でも終わりじゃないか。
อ้าว
ちょっと前を見て。
เงือก โอ้ย
バカ、何をしているの。早くドライブ起動
โอ้โหมีทีออ
しなさい。早く艦隊に追いつかないと取り返しがつかないことになる。
ああ、もう分かってるよ。
นี่
頭単細胞。一緒にしない。
โอ้โอโอ้โอโอ้โอ นี่โอเค อ้อ <laughs> ไม่โดนเว้ย หรือว่าโดน โอเคครับช่วงนี้เราก็สู้รบปรบมือกับก้อนหินไปพลางๆ ภาพสวยดีว่ะ เราจะเจอกับอะไรอีก
データベース代表の海軍の新型。
อ้าว
また新型かよ。フィオのデータベースって
นี่ lock on full option
姉さんと違って
เฮ้อ
私はそうした。
โอ้ยท่าอะไรวะทำได้ไง โอ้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 
それなりには
อ้า
あなたに恥ずかしい。
fuck โอ้ย หยาบคายอ่ะ
今は売るどころじゃないだろ。
lock on ไม่ได้ด้วย ในนิดเดียวโอ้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  ไม่เป็นไรครับดาบฟัน <laughs> ไม่กอด อ้าว นี่
解析
โอ้โห
間違いない。
อ้าวหนีกูอีกแล้ว
この新型には地球人の
โอ้โอ้มันไม่
火星で戦った機体。
なんだって、フィオやエステと同じってことか。
正確にはルーキス研究の過程で生まれた亜種。彼らの体は
อืม
今楽にしてやるから。
โอ้โอ้โห หลบครับตอนนี้ หลบไว้เป็นดี ล็อกออน นี่ โอ้ผมทำได้ไงเนี่ยท่าอะไรวะ เยี่ยม บอสจริงๆหรือเปล่าหรือว่าบอสปลอมๆ อ้าว โอ้โห โอเคครับจบไปแล้ว Chapter 2 วันนี้ใจดีเดี๋ยวแถมให้อีก Chapter 1เลย สนุก
こいつら
โอ้โห
地球軍じゃないか。
ヘイト君。
อ๋อคราวนี้เจอแต่หุ่นวะครับไม่มีโดรนเลย
でもグランドさんは
何をしているの。
โอ้โห
迎撃しなさい。
うまく脱出してくれよ。
ไม่มีขีด Special Attack เหรอวะ
12敵機関から高エネルギー反応。
หรือว่าผมมองไม่เห็นเนี่ย
主砲来る。
ちゃんと見えてるぜ。
โอ้ ไม่โดนครับว่าว พก missile มาเท่าไหร่วะเนี่ย
人なんか持ってる。この艦隊はルーキスが作り出したまがいものだ。そう、
ไม่มี คำพูดใดๆนะครับ
これはあの時の再現。
ลูกปืนแม่งเต็มจอ
聞こえるか、私たちのパパの叫びが。決戦艦隊の最後を絶ったのはファイルーンよ。
เต็มซะ frame rate ผมตกเลย
他ならぬ地球人。
เหลือ 40 58
君は一体何を言っている。説明しろ。
うるさいわね、このメガネハゲ。
ハゲではない。これ遊っているのか。そんなこと言っちゃダメだってパパから教わらなかったのか。いいか申し上げてよ。この1週間看板清掃をさせてやる。
もう行っちまったぜ。
เป็นใบแดกไปแล้วครับ ไม่พูดอะไรเลย ลูกปืนแม่งเต็มจอ ลำพังเล่นอย่างเดียวนี่ก็เสียสมาธิสุดๆ มา ไม่เป็นไรครับ
やっぱ機関はでかいな。
さすがのあなたでも切る気にならないかしら。
そんな奴がいるなら見てみたいね。
หมดแล้วครับ
そう、放棄する友人に
ยิงล็อกออนไปเกลี้ยงเลย
放棄。広大クラス
<coughs> ขออภัยครับ
とどめは我が艦に任せたまえ。
พอดีเช้าไปหน่อย ไม่มีเวลาเนาะก็ก่อนไปทำงานก็สักนิดสักหน่อย ว้าว ไม่โดน ผมรู้สึกว่า frame rate ผมตกอย่างรุนแรง หรือว่าปรับสูงสุดเกินไปวะ ไม่เป็นไรครับ เรามาโซโล่กันต่อ เบื่อเลเซอร์ เลเซอร์สีแดงๆนี่มันโค้งได้ซะงั้นนะครับ มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลย เพื่อ อ้าว เวอร์นิ่ง <laughs> ว่าอยู่ดีๆจะตาย วัดดับ ปาก โอ
今だ。
้
目標
โอเคครับรอดครับ
イタークシス。
เหลืออีกนิดหน่อย
発展キャノン、撃ち抜け。
อ๋อ โอเคครับ เอมเบอรัลมาช่วยเรา <laughs> เกือบเดี้ยง โอเคครับ มันรีเลือดอยู่ เราตาม ไอ้หุ่นสีดำๆลงไป
あの時もそうだ。
รู้สึกจะเป็น
同じ連合軍の手に
ตัวพี่ของผู้หญิงที่อยู่บนยานเรานะครับ
イタークシスは
แต่ดูจากในเนื้อเรื่องแล้วผู้หญิงที่อยู่บนยานเรานี่ไม่มีตัวตนนะครับผมก็เป็นหุ่น
フィオは知らないよ。評議会の連中は決戦艦隊を送り込む傍らで、ドッキリにファイルーンの目標を
ที่เราขับอยู่ โอ้โหลูกปืนเต็มจอเลยวะ
そして休戦協定が結ばれ、
ทำอะไรกันบ้างนี่
評議会はファイルーンが望むものを差し出す代わりにかりそめの安寧を得る。大量
คุยอะไรกันครับกูฟังไม่รู้เรื่องเลย
大量の
ล็อกออน
人体
ข้างบนสิโว้ย
大正解。
เออ
はっきり地球を守るために使わされた勇者たちが一転、タイルーンに満たされる気持ちよと変わります。
โอ้เหลือครึ่งหนึ่งแล้วครับไม่ไหวครับลบก่อน
私たちと同じようにね。
それで仲間割れを
<coughs> ฟันเอาไว้ก่อนครับเป็นดี โอ้โหมันจะเยอะไปไหนเนี่ย ไม่กอด
人間はもうおしまいです。異星人が攻めてきたって何も変わりやしない。隣人と手を取り合うことなんて最後までない。お前たちも評議会に疎まれているの。この戦いの先に幸せな未来なんてありはしないのよ。
อืม เออ โอ้ my god
このルーキスの力で、現社会をぶち壊してあげる。死ね
ผมมองไม่เห็นตัวผมแล้ว อะไรมันด่าอะไรกันอ้าว
ー。慣れ慣れしいぞ
อ๋อตัวดำรู้สึกจะชื่อว่าเอสโอเน่ เอสโตนะครับ อ้าว
だったでしょうよ、私の声。
โอ้โห
ここは放り出して一緒に何もかも壊しましょう。
นี่ super lock on
やめろ よ、放り出すとか。本当にやりかねないだろ。
อ้าว
それでも戦うべき相手は前なんよ。大丈夫？奴らは自ら
อืม เออเออ
使いかしすぎた
เออ
命の方は
มั่วครับตอนนี้มองไม่เห็นใครเป็นใคร
人間の方がよほど怖いわ。そうですか。
โอ้โอรู้สึกเราจะไปไหนเอ่ย
私たちもう違っちゃったんだね。
อ่ะ
まるでアーサンとフィオンが愚かな仲間たち。私には何もない。
อืม
パパ。
มันโคตรขี้โกงเลยครับ มันสั่ง lock on ของมันได้
迷うな、フィオ。俺たちの目的は変わるわけじゃない。
เฮือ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 ทำได้ไงเนี่ยตกลงมันกดยังไงวะนี่เสร็จไปอีกดอก lock on เยี่ยม อืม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 โอ้ผมรู้แล้วครับ <laughs> กดฟันพร้อมกับกดใช้ถ้าไม่ตายนั่นเองตลิด เยี่ยม เยี่ยม เป็นไงล่ะ เอสตก
フィオ、
อ้าว
この場所にはまだ私
อ้าวมันอ่านว่าเอสทีนานี่ครับ
S。
ไม่เป็นไรครับ อ๋อซิส พี่สาวพ่อ หนูจะทำยังไง
行こう。エストを連れ戻すんだ。
ไม่เป็นไรปล่อยมันไป เราจะไปช่วยเธอด้วยกัน
戦艦、これより移動惑星内部に。
突入する。
ทุกคน
ここからが正念場だ。
อ่านไม่ทัน
ガッツだ。ガッツでいくぞ。
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ อยู่ผม Zhevass วันนี้นะครับผมกับ Astebreed วันนี้เบิ้ลให้2ตอนเลย ชอบกดไลค์กด subscribe ได้ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ